อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาไวยากรณ์อาหรับนะคะ นะฮู ซึ่งเราเนี่ยหัวข้อที่เราเรียนนะคะคืออัลอัลฟาซูนะคะแปลว่าคำต่างๆนะคะในภาษาอาหรับ ชนิดแรกนะคะก็คืออิสมุนใช่ไหมคะชนิดแรกที่เราเรียนกันเนี่ยคืออิสมุนก็คือหมายถึงคำนาม นะคะแล้วก็ชนิดที่สองก็คือฟิอลุนนะคะหมายถึงคำกริยา วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนชนิดที่สามกันนะคะก็คือฮาร์ฟุนนะคะ ฮาร์ฟุนฮาร์ฟุนเนี่ยแปลว่าคำบุพบทนะคะมาดูกันว่าความหมายเนี่ยคืออะไร นะคะฮาร์ฟุนคำบุพบทที่เราจะให้ความหมายนะคะ ก็คือ เป็นคำ ที่บ่งชี้ ถึงความหมาย นะคะหมายถึงความหมาย ที่ไม่เป็น เอกเทศ อ่านะคะ อ่ะเดี๋ยวมาอ่านกันอีกรอบหนึ่ง ฮาร์ฟุนนะคะคำบุพบทเนี่ยหมายถึงเป็นคำที่บ่งชี้ถึง ความหมายที่ไม่เป็นเอกเทศนะคะ ไม่เป็นเอกเทศนะคะหมายถึงว่า และไอ้ตรงนี้นะคะไม่เป็นเอกเทศเนี่ย ก็ไม่เป็นเอกเทศในเรื่องในด้านของ ความเข้าใจ นะคะ อ่ะ หรือถ้าให้แปลง่ายๆนะคะไม่ต้องเป็นศัพท์ทางการเนี่ยก็คือจะแปลว่าเป็นคำที่ จะกล่าวเดี่ยวๆไม่ได้อะ จะไม่ สามารถ เข้าใจได้ ถ้า กล่าว มาแค่ คำเดียว นะคะ ก็คือจะไม่สามารถเข้าใจได้ถ้าเราเนี่ยกล่าวมาแค่คำเดียวตัวอย่างนะคะฮัรฟุนคำบุพบทเช่น คำว่าอาลา อาลานะคะแปลว่าบนนะคะอาลาเนี่ยแปลว่าบน อย่างเช่นเราบอกว่าบนเห็นไหมคะคือมันไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ไม่สามารถที่จะ ให้ความหมายคือมันเป็นคำที่ว่าให้ไม่เป็นเอกเทศนะคะก็คือว่าเราจะไม่กล่าวมันเดี่ยวๆเพียวๆเนี่ยไม่สามารถกล่าวมาแค่คำเดียวได้มันจะไม่เข้าใจนะคะเนี่ยในด้านของความเข้าใจมันจะไม่เป็นเอกเทศ เช่นอาลา เรากล่าวอาลาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เราต้องมีคำอื่นเนี่ยมาเชื่อมนะคะเราต้องมีคำอื่นเนี่ยมาเชื่อมกับมันด้วย ก็คือ ต้องมีคำอื่น มาเชื่อมกับมัน คือหรือเราจะบอกว่ามากล่าวกับมันนะคะ ต้องมีมันด้วย เห็นไหมคะ อาลาบุญ ก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราบอกว่า อ่ะ หนังสืออยู่บนโต๊ะ อ่ะ ก็เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำที่เป็นฮัรฟุนเนี่ย มันจะไม่สามารถกล่าวเพียวๆได้นะคะ พูดง่ายๆมันไม่สามารถกล่าวคำเดียวได้ เพราะว่ามันเนี่ยจะไม่เข้าใจ ถ้าเรากล่าวคำเดียวเนี่ยจะไม่เข้าใจ บน อะไรอีก อ่า บน อย่างเช่นคำว่า ไม่ หรือ อะไรทำนองนี้นะคะ เป็นคำที่ว่าเหมือนเป็นคำ คำศัพท์ที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกล่าวเพียวๆได้ เราต้องมีคำอื่นเนี่ยมาประกอบในประโยคด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ คำนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าฮาร์ฟุน คำบุพบทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะงงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลบใหม่แล้วก็เขียนสรุปให้ใหม่นะคะ ลบให้หมดเลย ไม่เป็นไร อึ๊บนะคะ คำบุพบทสรุปแล้วคืออะไรนะคะ คำบุพบทก็คือเราจะเขียนว่ากล่าวเพียวๆได้นะคะ หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะกล่าวคำเดียวได้ ต้องมีคำอื่นอยู่ในประโยคด้วยนะคะ ก็คือเราเนี่ย หรือว่าต้องประกอบด้วยดีกว่า ต้องประกอบด้วยคำอื่นอยู่ในประโยคก็คือต้องกล่าวถึงคำอื่นนะคะ จะกล่าวแบบอย่างเดียวเลยไม่ได้ นั่นเองนะคะ อ่า ตัวอย่างนะคะ ยกอีกรอบหนึ่ง อย่างเช่นคำว่าบนใช่ไหมคะ อาลา บน กล่าวมา เดินมาเจอเพื่อนบน อ่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะต้องบอกว่า อัลกิตาบู อาลัลมักตะบี อัลกิตาบู อาลัลมักตะบี นะคะ ก็คือหนังสือ เห็นไหมคะ มีคำอื่น หนังสือ อยู่บนโต๊ะ อ่า แบบนี้นะคะ หรืออย่างเช่น เราไปเจอเพื่อนอีก แล้วเราก็บอกว่า หรือ ไปบอกเพื่อนอย่างนี้เลย หรือ ก็คือไม่เข้าใจนะคะ อะไรหรือ ก็เอาคำอื่นมาเชื่อมด้วยนะคะ หรือ ภาษาอาหรับคือเอา นะคะ อ่า สมมติเราจะบอกว่า เราจะถามเขานะคะ กิตาบุน เอากอลามุน อ่ะ นะคะ ก็คือแบบคำถามว่า เออ เนี่ยคือหนังสือ หรือปากกา เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีคำอื่นเนี่ยมาเชื่อมนะคะ มาบอกนะคะ มากล่าวในประโยคด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันมันจะไม่สามารถเข้าใจได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้ไปทบทวนกันด้วยนะคะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์